เล่นผิดคนแล้วไพรวัลย์ทนไม่ไหว โพสต์สวนกลับคนว่าสมปอง ล่าสุดไพรวัลย์รุ่นน้องคนสนิทของสมปอง ก็ออกมาไลฟ์สดในเฟซบุ๊กส่วนตัว ซึ่งมีการพูดสื่อสารถึงการเลิกข้างอย่างชัดเจน โดยตลอดเวลาที่ไลฟ์สดเป็นเวลากว่า สี่สิบ นาที เจ้าตัวมักจะพูดย้ำบ่อยๆว่า ไม่สบายใจอย่าฝืน อย่าแคร์คนอื่นมากกว่าตัวเอง คนที่เราอยู่แล้วไม่สบายใจ ไม่ใช่เพื่อนเรา จงอยู่ในที่ที่เราอยู่แล้วมีความสุข อยู่ที่ไหนไม่มีความสุข อย่าอยู่ อยู่กับใครแล้วไม่สบายใจ อย่าอยู่ เราต้องอยู่ในที่ที่มีความสุข อยู่กับคนที่เรารู้สึกสบายใจ อยู่ที่ไหนแล้วเรารู้สึกเหนื่อย ที่นั่นไม่ใช่ที่เรา คุยกับใครเราไม่สบายใจ คนคนนั้นไม่ใช่เพื่อนเรา ทำงานแล้วเหนื่อยต้องลาออก อย่าฝืน ทำอะไรเราไม่สบายใจ ลาออกอย่าฝืนอะไรที่ตัวเองไม่อยากทำ ไม่ว่าจะเพื่อใครก็ตาม มันไม่มีความสุข ชีวิตเราสั้นมาก ดังนั้นไม่ควรแคร์คนอื่น เราใส่ใจความรู้สึกของทุกคนไม่ได้ ทั้งนี้ไพรวัลย์ยังได้ชวนสมปอง ผ่านทางไลฟ์สดว่าให้มาหาที่หาดคุ้งวิมานจังหวัดจันทบุรี นอกจากนี้ยังมีการพูดเชิงเหน็บแนม เล่าให้ฟังอีกด้วยว่ามีคนขายลอตเตอรี่ แต่เจ้าตัวบอกว่าไม่ซื้อ กลัวถูกรางวัล แล้วรวยจะทำตัวไม่ถูก และตอนนี้กำลังอ่านหนังสือคู่มือ เตรียมรับมือการเป็นคนดังอยู่ด้วย ซึ่งชาวเน็ตส่วนใหญ่มองว่าสิ่งที่ไพรวัลย์ได้พูดในไลฟ์สด เหมือนเป็นการพูดเข้าข้างสมปอง เพราะแต่ละประโยคคล้ายกับการตอบกลับในสิ่งที่เจ๊ติ๋มทีวีพูออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัย หรือเรื่องการทำงานร่วมกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ